วันนี้พามาดูตึกที่ขายนะครับ ประกอบด้วย หอพักนะครับจำนวน 11 ห้อง แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยว2หลังใหญ่ๆนะครับ อันนี้หลังแรก นะครับ ข้างในก็มี ห้องนอนห้องน้ำแยกเป็นห้องเป็นครอบครัวได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งมี2หลัง มีพื้นที่จอดรถกว้างขวางครับ อันนี้จะเป็นหอพัก เป็นห้องแถวนะครับ นี่ครับ บนหน้าที่เกือบ3งานนะครับ จอดรถสบาย เดี๋ยวให้ดูห้องรถห้องนี้มีว่างอยู่ห้องเดียวครับที่เหลือเต็มหมดแล้ว อันนี้คือบ้านเป็นหลัง นี่ นะครับจะมีเนื้อที่ มีห้องนอนให้ นะครับ ห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ มาตรฐาน ห้องนอน ทำครัวได้นะครับ มีห้องน้ำ จะมืดๆหน่อย ประมาณนี้ครับ มีเหล็กดัดพร้อมนะครับปลอดภัยอยู่สบาย ด้านหน้าก็มีที่จอดรถ สะดวกกว้างขวาง น่าอยู่ สำหรับท่านที่อยากจะลงทุนนะครับ ในราคาพิเศษ นะครับ น่าอยู่ นี่จากถนนเส้นหลักนะครับ วิ่งออกไปปิ่นทองได้เครือสาพัฒน์ได้ ทำเลดีครับ สนใจติดต่อนะครับ 0966304425 นะครับ